เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะ วันนี้เราอยู่กับ ลูกบล็อกนะครับ ที่ใช้กับ พวก Impact Driver นะ พวกเขาเรียกว่าไงอะ พวกเครื่องมืออุปกรณ์ ทุ่นแรงอะนะครับ ตัวเนี้ยจะสามารถใช้กับ 18 โวลต์ 40 โวลต์ได้นะ เป็นของ VESSEL นะครับ ตัว บล็อกเนี่ยนะครับ จะเสียบกับ Impact ที่เป็น รูหกเหลี่ยมนะครับ 1/4 อะนะ บางคนไม่ได้ซื้อ Impact ที่เป็น หัว ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ เขามีแต่เหมือนตัวไขควงนะครับ แต่หลักการทำงานอ่ะมันหมุนเหมือนกันนะ มันจะแตกต่างกับสว่านนะครับ ก็อันนี้จะเป็น Impact Driver นะ บางรุ่นมันก็แปลงหัว เป็นหกเหลี่ยมได้ เป็นตัวบล็อกได้ แต่บางตัวแปลงไม่ได้ครับ ก็ตัวเนี้ย ใช้กับหกเหลี่ยม อันนี้แปลงได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวลูกบล็อกเนี่ยจะสามารถทนแรงกระแทก อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย 18 โวลต์ 40 โวลต์ได้นะครับ ตัว ลูกบล็อกเนี่ยก็จะทำสีไว้แตกต่างกันนะครับ เพื่อให้ ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ชุบโคม มาเพื่อป้องกันสนิมนะครับ ตัวเนี้ย จะมีความแข็งแล้วก็เหนียวนะครับ ไม่ใช่แข็งเปราะนะครับ น้ำหนักก็ ค่อนข้างเบานะ ถือว่าเป็นลูกบล็อก สำหรับพวกบล็อกไฟฟ้า ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ถ้าเป็นลูกบล็อกของ Milwaukee นี่ถือว่าหนักเลยนะ ตัวของ VESSEL เนี่ยถือว่าเบานะครับ ใช้งานได้ดีนะ แต่ก็ ด้วย ตัวก้านนะครับ มันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็อาจจะ ต้องใช้แรงนิดหน่อยนะครับ ในการหมุนนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้มาสักพักแล้วนะเนี่ยเหลี่ยมสันมันก็ค่อนข้างดีนะ ขันออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตัว ลูกบล็อกเนี่ยมีความยาวแล้วก็สลิมนะครับ เข้าที่แคบ ได้ค่อนข้างลึกและก็ดีนะครับ ถ้าไม่พอก็ต้องต่อด้ามเอานะ เนี่ยอย่างเงี้ยเบอร์ 13 นะครับ สีส้มเห็นไหม เบอร์ 17 สีฟ้านะครับ เบอร์ 7 สีทองเงี้ยเบอร์ 10 สีเหลือง 14 สีเขียวนะครับ จริงๆผมมีครบทุกเบอร์นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยหยิบมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขี้เกียจหยิบมาเยอะนะ มัน ขี้เกียจขนลงไปเก็บด้วย <laughs> นะครับ เนี่ย ตัวลูกบล็อกก็ จะเป็น เงินเงินนะครับ เงาเงา เห็นไหมเขาจะตอกมาเลยว่า เป็นของ VESSEL นะครับ เบอร์นี้ แล้วก็มีการทำสัญลักษณ์เป็นสีมาอย่างที่เห็นนะครับ แต่ละตัวจะทำคอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถซื้อแยกเป็นลูกได้นะครับ ในช้อปปิ้งออนไลน์เขาก็มีขายนะ หรือว่าใครจะซื้อเป็นเซตมาเลยก็ได้นะครับ ราคาก็ ไม่ถูกไม่แพงนะครับ สำหรับของ ญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan ก็มีคุณภาพ อยู่แล้วนะ ถ้าใครหาลูกบล็อกแบบ slim ตัวยาวๆเนี่ย ก็ แบรนด์ VESSEL ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ใช้ได้ นะ ผมใช้งานมางานหนักงานเบานี่ใช้มาหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลย ขันน็อตล้ออย่างเงี้ยนะครับ เบอร์ 19 เบอร์ 24 เบอร์ 22 เบอร์ 19 เบอร์ 17 เนี่ยได้หมดนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยใช้มาหมดแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย นะครับ การหมุนนี่คือ พอเสียบเข้าไปเนี่ย นะครับ มัน ค่อนข้าง ระยะให้ตัวน้อยนะครับ กับหัวโบว์อะนะครับ เหลี่ยมเขาค่อนข้างแน่นนะ เหลี่ยมไม่ค่อยเสียไม่ค่อยล้มนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะ จากที่ผมใช้งานนะครับ แล้วลูกบล็อกก็จากที่ใช้ก็ยังไม่เคยแตกนะครับ ยังไม่เคยแตกคา ของนะครับ ก็ถือว่า เหนียวดีนะครับ แข็งแรง ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับ ดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าใครกำลังใช้อยู่นะครับ อันนี้เป็นลูกบล็อกที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ Impact Driver นะครับ เนี่ย บางคนไปเอาตัวเงินที่แบบใช้ขันมือมาขันก็อันตรายนะครับ มันแข็งแต่มันเปราะนะครับ แล้วก็เสี่ยงเสียหายด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว แรงเหวี่ยงมันก็ไม่พอนะครับ มันทำให้ไขไม่ค่อยออกนะครับ ถ้าซื้อก็ต้องซื้อเป็นเฉพาะงาน นะครับ ดีกว่านะครับ หรือจะซื้อพวก ไอ้ลูกบล็อก Impact Driver มาใช้เป็นขันมือ ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครมีงบประมาณจำกัดนะ แต่ในที่นี้ก็ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ เนี่ยตัวของ VESSEL เนี่ยสวยๆเลย ชุบโคมมานะครับ มีความ เหนียว แข็งแรงทนทานงานเขาค่อนข้างสวยนะ ดูดิ จริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ ของมันดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนึง เนี่ยสวยๆเลย หรือใครชอบโคเคนก็ไปโคเคนนะครับ อันนี้ผมก็มีสำรองไว้นะครับ ใช้กับพวก Impact หกเหลี่ยมนะครับ นี่ก็คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ